สื่อเยอะมากเลยวันนี้
ระฆังดัง
เพราะคนตี
ระฆังตี
มาจากไหนอ่ะ
แล้วคน แล้วคน get มันก็จะแค่มองหน้ากันนะ
ใช่คนเก่ง
มันมาจากไหนอ่ะ
มาจากซีรีส์มาจากซีรีส์
ซีรีส์เลยมันแบบ มันเป็นคำตอบของนางงามบนเวทีกระเทยชอบเล่นกัน
เออ
ว่า
ระฆังดังเพราะคนตี
แล้ว
ระฆังดีไม่ตีก็ดัง
อ๋อ
อ่ะมาพร้อม
ได้ปะคะ
3 2 1อ่ะมา
นี่พร้อม
อ่ะมาเธอค่ะเมื่อกี้ไป ย้อนวัยเป็นไงบ้างลูก
ระฆังดัง
เพราะคนตีพอก่อน
ระฆังดังเพราะคนตีเป็นไงบ้างกับงานเลโก้วันนี้
ก็ดีนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กนะผมว่าถ้าตอนเด็กเรามีโอกาสได้มาเจองานแบบนี้เราน่าจะแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากนะเพราะว่าพอตอนเด็กเราก็อยู่กับเลโก้อยู่กับโลกของเลโก้นะก็ต่อนั่นต่อนี่มาผสมกันถ้าได้ของแบบไปเล่นเยอะขนาดนี้โอ้โหฟินแน่นอน
อ่ะ
พี่พีชอบต่ออะไรตอนเด็ก
เลโก้เหมือนกันครับก็แบบชอบต่อแบบเครื่องบิน ต่อเครื่องบินบ้างรถบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปราสาทบ้าง
นี่เจ้าหญิงนะภาษาเจ้าหญิง
มีบ้านมีรถ
อ่า
อ่ะเชิญชวนหน่อยเชิญชวนน้องๆหน่อยนะคะวันเด็กแล้ว
วันเด็ก
ครับผม
ครับผม
อ่ะ อย่าแย่งกัน
ก็ LEGO Kids Carnival นะครับผมก็ตรงกับช่วงวันเด็กพอดีนะครับผมงาน LEGO สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะครับผมที่พารากอนนะครับ SiamParagon ชั้น 1นะครับวันที่ 11 ถึง 14 นะครับใครว่างก็อยากให้ลองมาเดินมา explore กันเพราะว่าเขาก็มีของแจกมีของรางวัลมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยผมว่ามันเป็นเหมือนโลกแห่งความฝันในวัยเด็กเลยเนาะ
อ่ะพี่พี
ครับก็ฝากอย่างที่พี่กินบอกเลยนะครับผมที่พารากอนนะครับมางานเลโก้ไม่พูดซ้ำ
เพราะว่าปีนี้พี่พีจะเป็นคนใหม่
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละ พี่จะพูดน้อยละ
ไม่พูดไปเรื่อย
ใช่ตอบแค่นี้เลยใช่
แต่บนเวทีเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
บ้าง ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบันลือโลกนะครับผมที่นี่สยามพารากอนครับ
อ่ะ พีพี พูดบนเวทีงานดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชัชชาติ
กลายเป็น ของขวัญวันเด็ก
อ๋อ
ล่าสุดเราเป็นแรงบันดาลใจแล้ว
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือก่อน
ยังไงลูกยังไง
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
ๆเราพูดว่าอะไรเราพูดว่าอะไร
ยังไงลูก
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
ขอให้มีแฟนใหม่
มีแฟนใหม่
ขอให้มีแฟนใหม่
แฟนใหม แต่เป็นคน่เดิมที่ดีขึ้น
ก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้น
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
เออ New Year
น่ารักอยู่แล้ว
ฮะ ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไง
แล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า
หรอ
ใช่
อ่า เป็นไงพี่พีเป็นไงบ้างลูกหลัง
เลิกพูดเลยเหรอไปเรื่อย
เราได้ หลังแบบเราได้
รู้สึกดีใจไหมที่แบบเขาแบบ
ผู้ว่าเขาแบบ
อยากเอา
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างคำขวัญวันเด็กด้วยอะไร
เออ
เออ
ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คาด อืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบจะได้ไปแบบเป็น inspiration ให้เขาด้วย
ตกใจไหมตอนที่เป็นข่าวมาว่าเฮ้ยผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ inspire มาจากพีพีอะไรเงี้ย
ก็ตกใจนะครับก็รู้สึกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้ว คนเดินแล้วอยู่ของเราเออ มาต่อเลยลูก
ว่าเราต้องมองแบบเนียนๆมันไม่ได้เหมือนกำลังโฟกัสอยู่แล้วก็
เออ เออ เออ
ลืมไม่ได้คำถามคือ
เออ
เป็นแรงบันดาลแรงบันดาล
อ่ะตกใจตกใจตกใจลูก
อ๋อตกใจครับแล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจมากกว่า
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอ่ย่างผ่านการคิดมาแล้ว
คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเร้นเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ความในความใน
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกิ้นไปดูอะไรด้านนอกก่อนได้ไหม
ฮะ มันแบบมันน่าสนใจมาก
โฟกัสก่อนโฟกัส
โอเค
เออ
ก่อน
โอเค
อ่ะต่อเลยลูกอ่ะพีพี
ฮะ
พีพี
พีพีเขาตามเธอนั่นแหละ
เราซ่อนเร้นอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอดเวลาพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอด
นี่
เอาจริงๆเด็กๆหลายคนวัยรุ่นเนี่ยเขายกให้เราเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยลูกเออ
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมก็ดี
ก็รู้สึกว่าดีดีดี
เอา แม่
อ่ะพี่
เออ
อ่ะใครก่อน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 
อะไรนะ
อ่ะ
เอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
ดีผู้ว่า
เขารู้สึกดีที่บอกว่าพีพีเขาก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เออ
เรื่องไหน
ฮะ
เอออ่าน
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
ฮะ
อันนี้พี่พีเปลี่ยนไปจริงไหมฮะพี่ว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
อะไรนะฮะ คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
พี่แต่เราบอกเมื่อปลายปีที่แล้วว่าเราจะ
เออ
New Year New Me นะ
ใช่ครับ
อืม
รับจบ
พี่พีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมฮะเขาบอกปีนี้เขาจะสุขุม
อะไรนะ ไม่ใช่ส่วนนี้ฮะส่วนนี้ไม่
ปีนี้ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ฮะ
สุขุมอาจจะเป็น inner ไง
อ่า
อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
อ่า โอ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
เออใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
อะไรนะ
ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซ้อนมาก
ซ่อนหลายอย่างมากพี่
ปีที่แล้วก็เป็นปีของบิวกิ้นเหมือนกันเนาะนักร้องสากลชายยอดนิยม
อ่า เอ
อ่า
อ๋อ
อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบ โพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องของใครสักคนนิยมก็ดีใจขอบคุณทาง ดุสิตโพลใช่ไหมครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่รู้สึกว่าผมแบบ
ค่ะ
ควรกับสิ่งนี้ด้วย
แล้วเราคู่ควรไหม
ฮะ
เราคู่ควรไหม
จริงๆก็ผมว่าทุกๆคนก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่มีโอกาสโอ้ย
อะไร บิวกิ้นตกใจแรงมาก
มันจะเป็นแรงใจให้เราในการทำงานต่อไปพี่
ตบปากตบปาก
ฉันไม่ได้พูดอะไร
อ่ะต่อ
มันจะเป็นแรงใจในการทำงานให้เราต่อไปนะบิวกิ้น
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างที่ผมบอกว่าหมายถึงว่าทุกครั้งที่แม้กระทั่งหมายถึงว่าการทำงานตรงนี้ของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนอีกหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยการที่ เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่ามันมีความหมายกับใครมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรานั่นแหละว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและสร้างอะไรที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างงี้ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอตลอด
นี
พี่โอต่ลอดครับ
อันไหนบ้าง
เออ
ทุกอัน
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
เรื่องจริง
ที่ได้เพราะโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆ
เอออ่ะแต่วันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลอ่ะมีเหรอมีเหรอ
ของขวัญปีใหม่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไรให้กัน
อ่ะมี เออ ซื้ออะไรให้การปีใหม่ลูก
ยังไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะทวงกันตรงนี้แหละ
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี
อ๋อ
เพราะว่าพีพีเขาจะ ได้ โตพี
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช่
แต่ปกติทุกเทศกาลเราจะมีของขวัญให้กันตลอดนะ
ใช่
กล่องแดงกล่องแดง
ไหนอะ
แล้วไหนอะปีนี้อะ
ฮะ
แล้วไหนปีนี้อะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ไม่มุกเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่ เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
อ๋อ
เขาเป็นแบบ World Celebrity ครับพี่แบบระดับเนี้ย
กดดันแล้วป้าพี่พี
แล้วของที่ซื้อให้อะใช้หรือยัง
ฮะ
ของที่ซื้อให้ใช้หรือยังให้ไปแล้ว
พี่พีให้ไปแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
ปีใหม่เหรอ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมี7 ชิ้น
นี่
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลเลยนะ ให้ตอนรับปริญญาแล้วมีบอกให้มา7
เหมาไง
เหมารวม
ชิ้นอีก3 ชิ้นให้มาแบ่งกันปีใหม่เหรอ
เหมารวม
ถั่วกัน
ฮะโห
มันเป็น year plan เนาะ
ถ้า
เป็นเยียแพน
year plan
งั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
เออให้แล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
เออ
ฮะ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
พูดแล้วนะ
อ่ะอะไร
สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
เออ
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย ยังไงอะ
ยังไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
ข่าวอะไร
เพิ่งมาเฉลยไง
เพิ่งมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบเป็น billionaire
เออ
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้ซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่
เนาะ
ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบ
ปฏิเสธโอ้ยดราม่าอ่ะสุดท้ายวันเด็กแล้วอ่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกัน
ครับ
อยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับหมายความว่าทุกคนก็ เติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันดีกว่าครับผมแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็ ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนทุกคนครับ
จ้ะ พี่พีมาปรบมือให้กับพี่พีค่ะ
สาระก็มีนะ
อันนี้หาไม่เจอเอง
เออ
บิวกิ้น
กดดันละ
ผมว่าวัยเด็กมันเป็นวัยที่เหมือนว่าเรามีความกล้าที่เราจะทดลองอะไรใหม่แล้วก็ไป explore อะไรใหม่ในชีวิตเยอะนะแต่ว่ายิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของมุมมองหรือว่าความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นแต่ว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำ
พูดได้ดีค่ะตบมือให้กับพี่
สาระก็มีนะเนี่ย
เพราะว่าอะไร ระฆังอะไร
เพราะคนตี
เพราะคนตี
เออ อะไรต่อ
ฮะ มาเข้ามาในกล้องด้วยกัน
ระฆังดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเนาะ
คิดแบบสดๆ
เออโอเค
เออครับ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป มาชี้ชิดกัน